สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ LCDTVTHAILAND On Air
On Air
วันนี้อยู่กับผมเดียเซอร์ครับ
ผมชานมครับ
วันนี้เรามากันแค่สองคน
อ่าเงียบเหงาเป็นพิเศษ
คุณโรมันนี่หนีไปไหนเนี่ย
คุณโรมันหนีไปเที่ยวนะฮะวันนี้
ถ้าไม่มีของฝากนะครับ
เป็นเรื่อง
ครับผม ในวันนี้เรามีทีวีอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมครับ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับต้องถือว่าพิเศษจริงเพราะว่าทีวีที่เราจะมานำเสนอมีขนาดจอภาพที่บางมากนะฮะ
บางเท่าไหร่ครับคุณชานม
อ่าสำหรับความบางอยู่ที่ สี่จุดเก้า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ
โอ้โห ผมอยากจะรู้แล้วนี่มันรุ่นอะไรครับเนี่ย
อ่าก็สำหรับรุ่นก็คือ Sony X เก้าพัน ซีนั่นเองนะครับ
อือหื
เป็น แอล อี ดีที
อ
วี ที่บางที่สุดในโลก
โอ้โห ที่สุดในโลกเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมนึกภาพไม่ออกว่าไอ้ สี่จุดเก้า มิลลิเมตรนี่มันบางขนาดไหนครับ
ก็คือความบางเนี่ยถ้าเทียบกับเหรียญสิบก็แทบจะบางเท่ากันแล้วนะครับ
โอ้โห เหรียญสิบ โอ้โห นี่บางมากเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
ครับ แล้วนอกจากความบางแล้วรุ่นนี้นี่มีอะไรพิเศษอีกไหมครับ
ก็ในแง่ของดีไซน์นะฮะรุ่นนี้เนี่ยต้องถือว่าดีไซน์มาได้ยืดหยุ่นมากๆสำหรับการติดตั้ง
ครับ
ซึ่งในส่วนของฐานตั้งเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยก็คือเราจะติดตั้งขาตั้งไว้ที่บริเวณขอบภาพใช่ไหมฮะขอบของจอภาพอ่าแต่ว่าเราสามารถที่จะขยับมาติดตั้งบริเวณกึ่งกลางของจอภาพได้
อ่าครับ อ๋อ เรียกได้ว่าคือถ้าสมมติว่าชั้นวางทีวีบ้านผมเนี่ยมีขนาดความยาวไม่พอ
อ่า
เราก็สามารถขยับขาตั้งมาก
มาไว้กึ่งกลางได้ครับ
ึ่งกลางได้อ๋อ เรียกว่ายืดหยุ่นมาก
อ่าแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการแขวนผนังคุณเดเซอร์ปกติเวลาคุณซื้อทีวีมาแล้วจะแขวนผนังนี่ต้องทำยังไงฮะ
ครับ ถ้าเกิดผมจะแขวนผนังผมก็ต้องไปซื้อขาแขวนมาครับ แล้วก็ยึดผนังแล้วก็เอาทีวีไปเสียบไว้
พูดง่ายๆก็คือซื้อพรีมาแล้วคุณก็ต้องไปซื้อขาแขวนมาต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็น Sony รุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้ขาแขวนมาเลย
อ๋อ
อ่าก็คือใช้อุปกรณ์เป็นแค่สองชิ้นนี้แค่นั้นเอง
เอาไม่ใช้น็อตเหรอครับ
อ่าน็อตมีไฮมานะครับอยู่นี่
อ๋อครับแหม
อ่า ก็คือเราเอาชิ้นนี้เนี่ยติดตั้งกับตัวทีวีแล้วก็ชิ้นนี้ยึดติดกับผนังเราก็สามารถจะแขวนทีวีบนผนังได้แล้วนะฮะและที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยคือโครงสร้างขาแขวนแบบนี้เนี่ยมันทำให้ระยะห่างของทีวีกับผนังเนี่ยน้อยมาก
ครับ อืม อ๋อ ครับ
แค่ สี่จุดห้า เซนติเมตรแค่นั้นนะครับก็คือแทบแนบชิดกับผนังเลยทีเดียวนะฮะ
อืม โอ้โหนี่ถ้าเกิดอย่างนี้มันก็สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอ่ามันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าภาพที่เรารับชมเนี่ยไม่ได้ออกมาจากทีวีแต่เหมือนมันลอยออกมาจากผนัง
ลอยออกจากผนังเลยนะครับ
นั่นเอง นะครับ อ่าแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเวลาคุณยึดทีวีทั่วไปเนี่ยแขวนกับผนังแล้วเวลาคุณเสียบสายนี่ต้องทำยังไง
ก็ต้องโหอ้อมทั้งอ้อมทั้งมุดเลยนะครับ เข้าไปเสียบ
อ่าซึ่งจะลำบากมากนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถแหงนทีวีขึ้นเพื่อที่จะเสียบสายได้นะครับ
ครับ อืม อ๋อ งี้ผมไม่ต้องไปมุดละ
ใช่ครับ
อืม แค่แหงนทีวีขึ้นมา
อ่าถูกต้องนะครับ
เอาแล้วนอกจากการดีไซน์แล้วเนี่ย เรื่องภาพของรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับ
สำหรับคุณภาพของภาพนะฮะก็ต้องเรียนว่า Sony ปี สองพันสิบห้า เนี่ยได้รับการปรับปรุงมา ชัดเจนเลยทีเดียว ในส่วนของระบบ Upscale เนี่ย ซึ่งทีวีรุ่น โฟร์ เค เนี่ยจะสามารถ Upscale เป็น โฟร์ เค ได้
ครับ
อ่า การรับชม หนึ่งพันแปดสิบ พี และ Upscale โฟร์ เค เนี่ยก็จะให้คุณภาพของภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้น
อืมแสดงว่าระบบ
อ่า
Upscale ของรุ่นนี้เนี่ยดีกว่ารุ่นเดิม
ถูกต้องครับ
อืม อันนี้รวมไปถึงพวกสัญญาณดิจิตอลทีวีอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ถูกต้องฮะ ก็คือสัญญาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อ่า มันสามารถ Upscale เป็น โฟร์ เค ได้ ซึ่งคุณภาพจะดีกว่า
อืมครับ
โฟร์ เค ปีก่อนๆ
อืม แล้วเรื่องภาพเคลื่อนไหวรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ภาพเคลื่อนไหวก็เป็นความพิเศษอีกจุดหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ย เราจะสามารถเลือกระดับของภาพเคลื่อนไหวได้จาก preset ที่เขากำหนดมาให้จากโรงงาน
ครับ
แต่ว่าสำหรับรุ่นใหม่เนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดเป็นตัวเลขได้ว่าเราจะเพิ่มความลื่นไหลของภาพมากน้อยแค่ไหนตามใจชอบได้เลย
อืม อ๋อครับ
นะฮะ
เขาเรียกว่าถ้าเกิดเราชอบลื่นๆเยอะ
อ่า เราก็ปรับในส่วนของ smooth เยอะๆ
ๆ อื
อ่า ครับ
มครับ ตามใจผู้ใช้งานนะครับ
ครับ
รู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยผมได้ยินมาว่ามันเป็นทีวีสามมิติด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ย อ่า จะใช้ระบบภาพสามมิติแบบ passive ก็คือตัวแว่นเนี่ย
อืม
อ่า จะไม่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้น อ่า
นี่ใช่ไหมครับแว่นนี่เลย
ถูกต้องครับ อ่า โครงสร้างก็จะเบา
อืม
อ่า
เบาครับเบา
อ่า แล้วก็จะไม่กระพริบ เนื่องจากว่ามันจะไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆอยู่ที่ตัวแว่นนะฮะ
ครับ อ๋อเรียกว่าสวมใส่สบายนะครับ
ถูกต้องครับ เท่าที่ทราบสำหรับ Sony ปีนี้เนี่ย มีการปรับเปลี่ยนระบบปฏิบัติการใช่ไหมคุณเอเซอร์
ใช่ครับ ในปีนี้เนี่ย Sony เขาไปใช้ระบบปฏิบัติการ Android
ก็คือ Android แบบที่ใช้กับในมือถือเนี่ยนะ
ใช่ครับ เป็น Android เดียวกัน แต่ว่าบน Sony ที วี เนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดศูนย์
Lollipop
ใช่ครับ
อ่า ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
ครับซึ่ง Android เนี่ย Sony เนี่ยเขาก็จะมอบ Smart Remote แบบนี้นะครับ มาให้ด้วย
อืม
ก็คือรีโมทอันนี้เนี่ยก็ออกแบบมาสำหรับให้ใช้งานเกี่ยวกับฟังก์ชัน Smart โดยเฉพาะ
อ่า ก็คือเราสามารถใช้เลื่อน
อืม
cursor บนจอภาพนั่นเอง
ใช่ครับ ก็คือนอกจากจะใช้ควบคุม cursor แล้วมันยังสามารถใช้เล่นเกมได้ด้วย เพียงแต่ว่าผมมีอะไรที่มันง่ายกว่านั้น
อืม อ่า
อ่าสำหรับใครที่มี PlayStation อยู่แล้วนะครับ ก็จะมี Joy DualShock สี่ แบบนี้ เราสามารถที่จะนำ Joy DualShock สี่ เนี่ยไปเชื่อมต่อกับทีวีเพื่อควบคุมได้ด้วย
อ๋อ ก็คือหมายความว่าเวลาเราเล่นเกม Android บนทีวีตัวนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับเราเล่นคอนโซลนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือการเชื่อมต่อระหว่าง Joy DualShock สี่ กับตัวทีวีเนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับ
อ่า
สังเกตได้ว่าที่หน้าจอ Setting นะครับ จะมี Joy DualShock สี่ อยู่ด้วยนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ กดปุ่ม พี เอส แล้วก็ปุ่มแชร์พร้อมๆกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็รอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันทำความรู้จักกันนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้ Joy DualShock สี่ บน Sony ที วีได้แล้ว
อืม ครับ ก็ถือว่าพิเศษมากๆนะฮะ
ครับ คือจอยนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมเนี่ยอย่างที่คุณชานมบอกนะครับ เราใช้เล่นเกมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเหมือนเล่นอยู่บนคอนโซล
อืม
ครับ และยังสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึงสี่จอย
อ่า ก็คือสามารถเล่นได้หลายคนพร้อมกันนั่นเองนะฮะ
ครับหรืออย่างเช่นเราเล่นเกม Bomb Squad อย่างเงี้ย
อ่า
เรียกเพื่อนๆมามาลุมมาตุ้มกันได้เลย
อืม
และสำหรับ Android ห้าจุดศูนย์ นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่บนนี้นะครับ จะออกแบบมาสำหรับทีวีโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งความคมชัดต่างๆ ความเข้ากันได้นะครับ ก็เรียกได้ว่ารันได้ทุกแอปนะครับ
อืม แต่ที่พิเศษเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการรับชม YouTube
อ่าใช่เลยครับ
นะฮะ
คือถ้าเกิดใครอัปเดตทีวีนะครับ เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จะสามารถชม YouTube เลือกความละเอียดแบบ โฟร์ เค ได้
อ่า ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าถ้าเป็นสมาร์ททีวีทั่วไปเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาเรารับชม อ่า YouTube โฟร์ เค เนี่ย ความละเอียดที่ทีวีแสดงออกมามันจะไม่ใช่
ครับ
โฟร์ เค แท้ๆนะฮะ มันเป็นแค่ เอช ดี
อ่า ใช่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Android ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย จะสามารถเลือกความละเอียดแบบ โฟร์ เค ได้
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอแนะนำความเร็วอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับ ก็แนะนำเป็น สิบห้า เมกขึ้นไปนะครับ
ก็ถ้าเป็นความเร็วระดับนี้เนี่ย เราก็สามารถดูได้ลื่นๆ ไม่ต้องรอโหลดอะ พูดง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครถามหาคอนเทนต์ ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เพราะว่า โฟร์ เค Content เนี่ยมีอยู่บน YouTube เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ
อ่า ก็ต้องถือว่า Sony Android ที วี สองศูนย์หนึ่งห้า มีความพิเศษหลากหลายนะฮะ ตั้งแต่ในเรื่องของดีไซน์ ไปจนถึง Smart Function จาก Android สำหรับราคา Sony X เก้าพัน ซี นะครับ เริ่มต้นที่ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่น หกสิบห้า นิ้วอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ครับ ก็ใครที่อยากจะอ่านรีวิวฉบับเต็มนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์รีวิวที่เราโปรยเอาไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน On Air ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sony
Android ที วี โฟร์เค
โฟร์เค